ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทีมงานช่างนพมื้อนี้มาก กู้อ้อยเด้อครับบาทนี่มันยกอ้อย นะครับที่ยกมันอเนกประสงค์ครับ ครับ เทิงขับเทิงทายพี่น้อง สั้นๆจักหน่อย ยกเทียละ10 มัดครับ มาชมบรรยากาศ กับการ เก็บเกี่ยวอ้อย มื้อนี้ครับแนวยกมัน อเนกประสงค์ ของช่างนพ ครับเป็นรถหกล้อครับพี่น้องเหลือๆ เลยว่าได้ใส่ คนมากมายครับ ครับปลดแล้วก็ถอยครับ มื้อนี้ มีผู้เดียวขึ้นเลี้ยง มื้อนี้มีแต่ครอบครัวครับมาเฮ็ดครอบครัว4-5 คน สลิง2 เซน3 เซนพี่น้อง มื้อนี้ เอาอ้อยไปปลูกครับมื้อนี้ก็เลยพากันมาเก็บเกี่ยวก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศ การเฮ็ดงาน เคยถ่ายตั้งแต่คลิปมันเฮ็ด มันมื้อนี้ก็เลยได้มาถ่ายคลิป เฮ็ดอ้อยให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ ที่ยกมันอเนกประสงค์ของช่างนพครับมื้อนี้นี่ครับ ครับเพิ่นก็สิเก็บ ใส่สเตย์ก็ได้เป็นสลิงก็ได้ นะครับ บรรยากาศครับป่าอ้อยครับมื้อนี้ มาเฮ็ดกันกับครอบครัวครับ 4-5 คน ยก15ก็ได้ครับแต่ว่าบัดนี้มันจ้างคนงานตัดก็เลย อยากเช็คว่าอ้อยมันได้ตามจำนวนบ่ ก็เลย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ มื้อนี้ ครับ บรรยากาศ ยกได้เฮ็ดได้ครับทำได้จริงครับ ราคา20,000ลดต้นทุนลดแรงงานได้หลายครับ จ้างคนแบกพี่น้องเอ้ยก็จ้างคนแบก หาคนเอา เครื่องรถนั่งเศร้าเมื่อยล่ะ เอาครับฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ครับสวัสดีครับ